ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พื้นที่ของบ้านนอกสบายดีฟาร์มแห่งความสุขซึ่งที่นี่นะคะจะได้พบกับวิถีชีวิตของเกษตรกรรมที่มีรูปแบบของธรรมชาติแล้วก็มีกิจกรรมวิถีของเด็กและเยาวชนเราก็ขอนำทุกท่านค่ะมาพบกับพี่เดี่ยวสุรวุฒิเพ็งป่าแต้วค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนี้ค่ะบ้านนอกสบายดีค่ะ การที่ทางหน่วยงานได้มีการขับเคลื่อนเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาด้าน Young Smart Farmer หรือที่เราเรียกกันว่าเกษตรกรรุ่นใหม่
เท่าที่เราไปศึกษาดูงานเนาะเราก็จะเห็นเห็นรูปแบบในการจัดกิจกรรมของเขาเราก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ในสิ่งที่มันมันเข้ากับเราบริบทกับเราอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราเราไปเห็นรูปแบบการจัดการเนาะบางทีเราการจัดการของเราเรามีแต่ไอเดียบางอย่างเงี้ยที่ยังไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยครับพอไปเห็นวิธีการทำของเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาปรับประยุกต์ใช้ของเราได้ อย่างเช่นเรื่องการจัดการลูกค้า การจัดการกิจกรรมที่จะรองรับหรือว่าจะปิดประตูในสิ่งที่มันจะ บกพร่องเงี้ยครับเราเราก็จะได้เรียนรู้เพราะเขาเคยทำมาก่อนนี่ครับเป็นประสบการณ์ที่เขาเขาผ่านมาก่อน เราก็มาประยุกต์ใช้ ซึ่งพอมาปรับใจปุ๊บเราก็จะเห็นเออใช่บางอย่าง บางอย่างเราต้องทำในสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องผิดพลาดซ้ำนี่ครับนี่คือข้อดีของการที่เราได้ไปศึกษาดูงานด้วยครับ